นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดี สวัสดีนะครับ FC มารอรอรอ
พูดรอ
ก็เป็นไลฟ์สุดท้ายแล้วที่เราจะแยกวง
ไหนเมื่อกี้ว่าคุณไม่ว่าเป็นอะไรสุดท้าย
เอาไลฟ์สุดท้ายสามเทื่อแล้วท่านได้กลับบ้านอยู่ เออดูดีเจเรานะครับดีเจ
เจดี
ดีเจ
สวัสดีคร
เจ
เออั
บ
ดี
ควันอ้นนะครับ
หนาว
หนาวครับหนาวไปหลีในรถแล้ว
อยู่นี่เลยครับ
เอียง
อ่ะ
เอา
เอารถแห่ก็ได้เฮ้ย
เอียง
เอ้า
ยังดอกมันดึงไปไหนครับ
อิหยัง
ไพเล่นเอียง
เจมี่ป่ะ เอมี่
อ๋อได้เจเอมี่
ไหน
เย้มันเล่นหลังคาอยู่โอ้โห
โอ้อยู่ฝั่งนู้นครับ ดึงหลังคาเข้ามาไม่ได้หรอก
เหรอคิดว่าตะหลุด
ครับ เย่เย่เย่ รอสักครู่นะครับ
เอาขึ้นก่อนไหม
ตามพ่อเสือมาด้วยจ้าตอนนี้ พ่อเสือกำลังไปเปลี่ยนชุดอยู่
หัวไปเลย
อู้ย
วันเกิดเจ้ามือใด
ก็ที
มืออื่น
วันเกิดพรุ่งนี้ วันนี้เป็นวันปีใหม่นะครับนะ
พรุ่งนี้ ใช่
อุ้ย
ไม่ใช่
ฉากหลังแลบ <laughs> ตามบักเสือด่วนเออ
ไปฟังเลย
เอารถเทนรถเท โอ้ยทำไมไม่ยกอันนั้นลงหน่อยนี่
อะไร
หมูกระเทะ หมูกระทะ
หมูกระเทะหมูกระเทะหมูกระเทะ
เอ้ย ไปกลับแน่ว่าแหลน ไอ้แบมไปใส่นี่ อู้เสียบตา โอ้ย
<laughs>
ไฟกับพ่อเลย <laughs> แฟดไม่
เอ๊ะมันเกิดเจ้าแทยังข่อย อุ้ย
<laughs> โอ้ถามผิด
โอ้เนาะ
<laughs> ถามผิด
เมียนบอก
โตเสียยังเฮ้า
ครูสิงห์กลับไปแล้วครับ
<laughs>
กลับไปเมื่อกี้
คุณสิงห์ต้องไปดูน้องโบบานนะ
เออ
โอ้ลูกชาย
<laughs>
น้องหัวโน
ลูกชาย
โอ้อาบบานน้อย
น้องอะไรลูกจริงๆเขาชื่ออะไรนะ
ครูสิงห์ต้องรีบไปดูบัวบานน้อยนะครับ
จริงๆชื่ออะไรนะโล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 อะไรวะ
<coughs>
สม
ไม่ใช่
โอ้ย
ลูกชายเขาแหม
โอ้โหดู
หิวน้ำเขียวว่ะ
ลูกชายเขาชื่ออีหยังนะ
น้ำเขียว
พี่ FC ดิลูกชายครูสิงห์ชื่ออะไรนะ
แม่ FC รู้จักชื่อลูกชายครูสิงห์หรือเปล่า
ไม่ใช่อีกชื่อนึงอะชื่อจริงเขาน่ะ
อีกชื่อหนึ่ง
แต่เขาเรียกกันเล่นว่าบัวบานน้อยนะ
บ่ได้อยู่ในซีนนอกเจ้านั่น เออ หนุ่มเมกา
หนุ่มอเมริกา
ปากว่า
บัวบานไลออน
โรเบิร์ตหัวหน้า
ไลออน
เดี๋ยว
ชื่ออะไรเออน้องไลออนนะครับ
ไลออน
เออ
ไลลูลูลิลี่อยู่นี่
เออ
ไลออน
รีบไปดูน้องไลออนนะครับโอ้โหใครจะรู้เท่า FC นะครับขนาดผมยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวเซว่า
เออ
FC
ถ้าจะสั่งเขาสิว่า FC ทีเนาะ
เนาะ แม่งอาจจะเรียกว่า FD เพราะ
เฮ้ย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 คุณทำอะไรนั่น
หนาว
หนาวบอกว่าเถอะ
เฮ้ย ฟังแค่นี้ไปก่อนนะ
โอ้
ยังครับยัง
เดี๋ยวพักแบตก่อนพักแบตก่อน
อ้าว
ไม่รู้นะครับ
ก็พักเครื่องก่อน ใส่ที่เบ็ดก่อน
ดอกมันสิขาดครับดอกมันสิขาด
โอ้เบ็ดโทรศัพท์
เก็บแรงไว้พรุ่งนี้หน่อย
เออบ่ยากหรอกข่อย
อ่าโอเค
เดี๋ยวกำลังจะมีอยู่กับใช่
วัยรุ่นเขาคุยกันนะครับผม ภาพเบลอครับเมื่อกี้กล้องไม่โฟกัส
รุ่นไหน วัยรุ่นรุ่นไหน
นี่เด้มีแต่วัยรุ่นเลยนี่ เฮ้ย เอ้า เจแบมเขาไปใส่
เออ
ไปเข้าห้องน้ำหรอวะ
โอ้ไปโดนโพด
แบมไปใส่นี่
คิดฮอด
ห้องน้ำ
แม่นไปรับ
ดูหน้าดูหน้า
ไปลักนอนหรอบ่เจ้าขึ้นไปเบิ่ง
โอ้ ไปดู หนาวกันละ
เมื่อกี้เราต้องมาส่องไฟแบบนี้นะครับให้กล้องโฟกัสแล้วก็ขยายออกมาแบบนี้เพราะว่ากล้องผมมันรุ่นเก่าแล้วนะครับแม่ FC แม่ FC มีกล้อง
จะไปยุ่งไหนเก๋ไปเก๋นอนไป
ยังมาเปลี่ยน
แม่ FC มีกล้องใหม่ๆก็อย่าลืม
ตายไม่ยอมอยู่เฮียน
CF มาให้แสนคูณด้วยนะครับนั่นเอาอีกแล้วเห็นไหมกล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว
ไหน
นี่ตรงส่องไฟ
โฟกัสหนึ่ง
หน้าคุณสวย ภาพเธอมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน
เฮ้ยไม่อยากเต้นนะ
เฮ้ยครับ เธอมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน
อีโน
ไอ้หนอ
นี่แลนจะไปเปิดอะไรมัน
มิด
ไปเปิดอะไรนะสิเปิดจ้านี่นะเปิดซ้ำพวกหน่อย
แล้วพงบลูทูธนะ
เออ
นั่นเอาอีกแล้วเบอร์ หน้าคุณเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน
พามพาม
พามพาม อีดีเลยโอนเบิ้งวะ มันเบอร์ไหม
ทำไมบ้านเขามันเย็นจังเลยพี่น้อง
ต่อมาใกล้สิ แล้วก็เอาของมาเห็นบ่ชัดเลยเห็นบ่
แมนแมน
บ้าโอ้
เสี่ยวเมียก็เป็น
ทำไมอู้เสียตา
กล่องบ่โฟกัส
กล้องบ่โฟกัสมันบ่อยากซื้อดอก iPhone นี่ ถ้า iPhone 12 iPhone 11 คืออยู่ครับแม่ FC
บ่มีเงินแล้ว
CF ด่วนนะครับผม
บ่มีเงินแล้วเนาะ
บ่มีเงินนี่แหละครับเลยบ่ได้ซื้อใหม่
มันคือต่อสร้างอีก
โอ้โห
เช่นเนาะ
เออ โอ้ยคักแท้เนาะ อ้วนๆนี่แหมคนอ้วนๆนี่คักเนาะ
เอาก็เราโพกให้เจ้าผู้เดียวเนาะ
เอาวางไว้โอ้
มันต้องถือมันว่างมาได้ นั่งอยู่นี่แม่โอ้
ปล่อยข้อเลยบาดเดียว เมียผู้ใดวะ
เอ้า
เฮ้
เออ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
FC ถามหาพอดีเลย เอาคือคนละคนเหรอบัดนี้
แปลงร่างแล้วครับ
แปลงร่างแล้วครับ <laughs> โอ้ย
มันคือว่าใหม่กันนะ
FC ถามปุ๊บมาปั๊บนะครับผม รวดเร็วทันใจ <laughs> ภาพเบลออีกแล้ว ถ่ายมามุมนี้ทีไรภาพเบลอทุกที
ไม่
ไปเบิ้งเขาเบิ้ง
แล้วก็ไปปิดไฟให้หน่อยดิ มันแจ้งเกินอ่ะ
เอาแบบบรรยากาศแบบ
ปิดไฟได้ปะครับนี่
นั่นยังล่องหนได้น่ะ
ได้มืดตึ๊บก็ได้
เออเอาแบบไม่เติมเนาะ
มันเต้นมากตัวมันเต้นเนี่ยแต่เต้นมวน
ปิดไฟก่อน เชิดเชิดเออดูข้างล่างครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ห้อยห้อยห้อยคนอ้วนนี่ไผปะ
โอ้ปวดเหี่ยว
นะ
ยังไม่รู้ครับยังไม่รู้ โอ้โห ดูครับดูโอ้โห เนี่ยไหนนี่บัดนี้เอ็งแงะอยู่โอ้ยอีพ่อเอ้ย
ว่า ไทยยังคนเด่นหุ่นแม่ไม่ไทยคน
เอา เจ้าคนดังเนาะเจ้าคนดัง เฮ้ย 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 เจ๊แบมนานมากรอนานแล้วถ่วงเวลานานแล้ว
ห่างลูกคุณเนี่ย
เสือบอกด้วยบอกเสือด้วยเด้อครับบอกแล้วครับบอกแล้ว มันไม่สว่างเลยไม่โฟกัสหรือเปล่า ไม่ใช่ครับไม่ FC
ถ้าบ้านนะ
เอา
เอา
โอ้ยเพลงยังนี่
หมดแรกมือว่ะ
ไปเกี่ยวฟาดลำโพงเจ้าแล้ววันหนึ่งหาว่าลำโพงเจ้า
อย่าใจเย็น
โอ้ยนี่พี่บอก
<laughs> FC บ่นแล้ว FC นับทุกวินาทีนะครับ เดี๋ยวดูเวลาก่อน 002 แล้ว โอ้ยผมก็ว่าอยู่ลืมเปิดแฟลชอีพอ
อย่าเต้นหลายนาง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  ถ้าเดี๋ยวพูดนางนางนางเดี๋ยวพา นาง
ยังอีก
นางเลยนาง
เฮ็ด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 
นวดนวดนักมวยครับนวดนักมวย
เออ นวดนวดหน่อยครับนวดหน่อย
นวดนักมวยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ็บยกครับเจ็บยกให้น้ำด้วยอ้น
เฮ้ยเฮ้ย
เยอะเกินแล้วมั้ง
ให้น้ำ โอ๊ย
เยอะเกินแล้วมั้ง
ให้น้ำโอ๊ย
ฮะ นวดไปนวดมาทำท่าตีกันอีกเว้ย เอ้า
ไอ้เหี้ยมึงจะตีกูดิ
นวดให้น้ำนวดให้น้ำไก่
ให้น้ำไก่ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดู skill ครับ
เอ้าไข่ย้อย แปลงร่างเลยว่ะ
เฮ้ย Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you เฮ้ยอ่ะโยกเลยครับโยกเลยเฮ้ยเฮ้ย Day to you Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Day to you Happy เฮ้ย <laughs> โอ้โห เฒ่าไปอีกปีนึงครับเฒ่าไปอีกปีนึง
ปี6 ปีแล้ว
เมฆยกวันเมฆยกวันเมฆยกวัน
เอามันเกิด2 มกรา
ฮะเออบอกมันนี่ล่วงหน้ามันนี่ล่วงหน้าก่อน
ไม่ได้สอบเลย
เออ
ไม่ได้สอบไปเลย
แม่นบ่
เอากระเทียมที่ไม่ได้สอบไปละ
เออ อันนี้เข้าเป็นวันที่2แล้วนะครับ
Happy birthday to you.
เดี๋ยวอธิษฐานก่อน
อธิษฐานครับ
อธิษฐานหรือยัง
ยังเจ้าคิดยังอยู่เจ้าคิดยังอยู่
โย
จับ
โย
ให้ได้เมียงามๆ
นี่ไม่ใช่ของขวัญอาจจะเป็นอะไรก็
เดี๋ยวหันหน้า
ฮะ
ไม่รู้ โอ้โห28หรือเปล่า ออกไปเรียบร้อย
เฮ้ย
ไม่ใช่เหรอ
26 26
อธิษฐานยังเจ้าอธิษฐานมันยัง
ลอยแล้ว
ให้ได้เมียงามๆ
อธิษฐานเรียบร้อยแล้ว
เจ้าฟังข่อยแหม
เมียหน่อยหลาย
เอ้ย ห่วยห่วย เว้าจังซี่ญาติเค้กเขานาอยู่
เออ
เจ้าต้องว่าให้ได้เมีย ให้ได้เมียงามๆแต่ว่าเป็นเมียคนเก่าอะเนาะโอ้ย
เค้กตรงนี้ต้องรอให้เมด้าเป่าด้วยนะลูกนะ
เออ
เข้าใจไหม ต้องโทรหาเมด้าให้เมด้ามาเป่าด้วย
นั่น โอ้โห
มายามไหนก็โอ้โห
แม่ FC บอกว่าหอมหน่อยหอมหน่อย
อยากเห็นเมียหน่อยแล้วล่ะเออพอดนี่อยากได้ดิ
หอม
ฮะ
หอมหน่อย
พอดอันนี้อยากได้เลย
หอมหน่อยหอมหน่อย
เอาหอมเมียกันหอมเมียกัน
หอมหน่อย
หอม
หอมเค้กหรือหอมคน
ก่อนหอมก่อน
เอาหอมเมียได้หอมเมียได้เลย
หอมก่อน
หอมเมียเนี่ยจักหน่อย
ไม่ใช่
บอหอมเมีย
หอมเมียหอมเมีย
อ้าวหอมแก้ม
จักหน่อยหน่อย
หอมแก้ม
เอ
โอ้
อ
ยรอให้รอเลย
อีพ่อ เดี๋ยวข่อยสีย้อนว่าเดี๋ยวข่อยสีย้อนมันเกิดข่อยก็สีหอมเพื่อนแล้ววะ
หอมเสมอ เอาหอมหน่อยหอมหน่อยอันนี้พวกหอมมันเดียว
เลยแหละครับเลยมันเกิดแล้ว
โอ้เอาอย่างวะ
โอ้ยสิกเลย
หอมบ่
ฮะ
หอมบ่เอาเจ้า
หมดแล้ว
หอมหยัง
เยอะเยอะ
บอข่อยเลยวันเกิดข่อยแล้ว
เยอะแล้วเขิน
โอ้ย
เยอะ
เปิดไฟให้แน่
ไฟแน่ด้วย
ฮะ
ไปนอน
ห่วยข่อยไม่ปิดไฟตัวนี้มาโอ้ย
เว้ยชุดซีโอแม่ ชุดซีโอสุดยอดมาก
ไอ้พวกแฟนว่างเลยครับผม
เที่ยงคืน
คนเมื่อคืนเอาคนเมื่อกี้ไปไหนอ่ะ
เที่ยงคืนพอดี
คนเมื่อกี้ใครไม่รู้จัก
เที่ยงคืนพอดีวันที่2 มกราได้นี่
ไม่ใช่น้องสาว
วันที่สอง
วันที่2แล้วเออ
Happy birthday to you แล้ว
เมื่อคืนเขาดาวก็นอนอยู่ตรงนี้
เออ
สอง
เออ
เมื่อคืนแน่ใจว่าเขาดาวเหรอครับผม
ว้า
ไม่ครับนอนครับ
วหน้าตาเค้ก
ก็ตอนที่เราพูดกันเมื่อตอนทุ่มหนึ่งฮะแลน
เออ
โอ้ย
โอ้ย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 ถึงนาจะคล้องมาดิ
โอ้ย โอ้ ยจะได้เลยดิมันต้องแป้นี่มา เจ้าภาพเนี่ย
มันจิบอะไรกินเค้กวะ
แลนแลน ยังมาสิบอกยังมามือหนึ่งวะลืม
เว้ยเจ้าแม่ แม่แม่มันเกิดเจ้าแม่ให้ข่อยแม่นอนหนึ่งแม่
เดี๋ยวกูอาบน้ำแล้ว
ความเราเร็ว
บ่ได้
โอ้
บ่ได้ต้องง่ายเดียว
ไปก่อนกู
อาบน้ำแล้ว
บ่ได้
ตอนนี้ค่อยหนีก่อนนะครับตอนนี้ค่อยหนีก่อน
บ่ได้
<laughs>
บ่ได้ให้ข่อยนี้หน่อยหนึงแม่
เป็นอะไรอ่ะเขาจะได้กินบ่เค้กไหม
โอเคครับก็ยินดีกับควาเจียวด้วยนะครับแก่ไปอีกวันนะครับผมก็ Happy Birthday มีความสุขมากๆคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้ขอให้สมดังใจปรารถนานะครับสำหรับไลฟ์นี้ก็เป็นไลฟ์สำหรับวันนี้คืนนี้สุดท้ายแล้วนะครับก็ฝาก FC กดไลค์นะครับกด Subscribe กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับขอบคุณแม่แม่ FC พี่ๆ FC ทุกท่าน ที่เข้ามาให้กำลังใจเรานะครับสำหรับไลฟ์นี้ต้องขอตัวลาไปนอนก่อนนะพรุ่งนี้ต้องทำงานอีก แม่ FC ทุกท่านก็หลับฝันดีกันนะครับสวัสดีครับ
เปิดเพลงฟังผู้เดียวเลยวะออกเพลง